สวัสดีครับท่านผู้ชม Merry Christmas ครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Supat Shares Finance นะฮะ เมื่อวานนะครับเราคุยกันไปแล้วว่าในเกมกระแสเงินสดนะฮะ ถ้าหากคุณเข้าใจกติกานะครับ คุณสามารถที่จะออกจากสนามแข่งหนูได้เร็วนะครับ แต่ผมอยากตอกย้ำความจริงกับคุณอีกครั้งนะครับว่าชีวิตจริงอะครับโหดกว่าในเกมหลายเท่านะฮะ ไม่ใช่ว่าเพราะคุณไม่เก่งนะครับ แต่เพราะว่าชีวิตจริงอะครับมีแรงต้านที่ในเกมไม่มีนะฮะ และถ้าหากคุณไม่เข้าใจแรงต้านเหล่านี้ครับ แม้ว่าคุณจะทำถูกเกือบหมด แต่คุณก็จะไม่ชนะนะฮะ จุดต่างที่สำคัญที่สุดในชีวิตจริงกับเกมนะฮะ ก็คือในเกมกระแสเงินสดนะฮะ จะมีสิ่งหนึ่งที่บางคนอาจจะไม่ได้สังเกตนะครับว่าเงินเดือนนะฮะไม่เคยเพิ่มขึ้น ทั้งเกมนะครับไม่มีเงินโบนัสนะฮะ ไม่มีการเลื่อนตำแหน่ง ไม่มีเงินเดือนเพิ่มนะฮะ สิ่งเดียวที่เพิ่มได้ในฝั่งของรายรับนะครับ ก็คือ passive income นะฮะ หรือรายได้จากทรัพย์สินนะฮะ เพราะรายจ่ายในเกมเนี่ยจะไม่มีการขยับนะฮะ ทุกบาทของ passive income เนี่ยคือการขยับเข้าใกล้เส้นชัยโดยตรง แต่ในชีวิตจริงอะครับ มันมีทั้งเงินเดือนที่เพิ่มขึ้น รายได้เพิ่ม หรือการที่ได้ passive income เพิ่ม ฟังแล้วน่าจะดีใช่ไหมฮะ แต่ในทางทฤษฎีอะครับ หลายคนเชื่อว่าถ้าหากคุณคุมรายจ่ายไม่ได้นะครับ ตัวเงินเดือนที่เพิ่มขึ้นของคุณนะฮะ ก็จะมีค่าใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้นด้วยนะฮะ ก็คือเกิดสิ่งที่เรียกว่า lifestyle inflation นะครับ ซึ่งปัญหานี้นะครับ อยู่ตรงที่ว่า จะทำให้ค่าใช้จ่ายคุณนะฮะ ในชีวิตจริงเนี่ยเพิ่มขึ้นหลังจากที่คุณมีรายได้เพิ่มนะฮะ ซึ่งจะทำให้เส้นชัยของคุณนะครับ ที่จะมีอิสรภาพทางการเงินเนี่ยขยับออกไปนะฮะ เพราะเงื่อนไขของการชนะในชีวิตจริงนะครับ คือคุณต้องมี passive income สูงกว่าค่าใช้จ่ายนะฮะ ดังนั้นนะครับ ต่อให้คุณคุมสัดส่วนค่าใช้จ่ายนะครับ ไม่ให้ค่าใช้จ่ายเนี่ยโตเร็วกว่าเงินเดือน แต่ถ้าหากค่าใช้จ่ายคุณเพิ่มนะฮะ แม้เพียงนิดเดียว คุณก็ต้องหา passive income เพิ่มตามอยู่ดีนะฮะ และนี่คือจุดที่ชีวิตจริงนะครับ โหดกว่าในเกมมากนะฮะ นอกจากนี้นะครับ วงจรที่ทำให้คนจำนวนมากอะครับ ออกจากสนามแข่งหนูไม่ได้ฮะ ยังมีอีกนะฮะ ลองนึกภาพตามนะครับ เงินเดือนขึ้น ค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นเล็กน้อยนะครับ เส้นชัยเนี่ยก็ขยับออกไป เราก็ต้องหา passive income เพิ่มนะฮะ พอ passive income เพิ่มนะฮะ หลายคนก็เผลออัปเกรดชีวิตขึ้นอีกนิดนะฮะ มีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นอีก ผลลัพธ์คืออะไร แม้ว่าคุณจะวิ่งเก่งขึ้นนะฮะ คือหารายได้ได้มากขึ้น แต่เส้นชัยอะครับ ก็หนีคุณออกไปอีกอะฮะ นี่คือเหตุผลนะครับ ที่หลายคนนะฮะ ไม่ใช่แค่ยังไม่ชนะนะครับ แต่ยังรู้สึกว่ายิ่งพยายามก็ยิ่งเหนื่อยนะฮะ นอกจากนี้นะครับยังมีแรงต้านอื่นๆที่เกมไม่มีนะครับแต่ว่าชีวิตจริงมีนะฮะ ตัวแรกเลยก็คือภาษีอัตราก้าวหน้านะครับ ยิ่งคุณเก่งนะครับมีรายได้เพิ่มขึ้นคุณก็ยิ่งโดนเก็บภาษีมากขึ้นเพราะว่าภาษีบ้านเราอะฮะเก็บแบบอัตราก้าวหน้านะฮะ ซึ่งในเกม Cash Flow อะฮะแม้ว่าจะมีภาษีนะครับแต่ภาษีเนี่ยคงที่นะครับ แต่ชีวิตจริงอะฮะเวลาคุณมีรายได้เพิ่มคุณก็โดนภาษีเพิ่มนะฮะ หลายคนนะครับอาจจะใช้วิธีการ ลดหย่อนภาษีนะครับอย่างเช่นการซื้อประกัน ซื้อกองทุนนะครับอย่าง อาร์ เอ็ม เอฟ เอส เอส เอฟ หรือ ไทย อี เอส จี นะฮะเพื่อจะให้เสียภาษีน้อยลงนะครับ จริงอยู่นะครับว่าจะทำให้คุณเสียภาษีน้อยลง จากเครื่องมือภาษีเหล่านี้นะฮะแต่ว่า เครื่องมือในการลงทุนเหล่านี้ฮะไม่ได้พาคุณ ออกจากสนามแข่งหนูได้เร็วนะครับเพราะว่าผลตอบแทนของการลงทุนเหล่านี้ฮะไม่ว่าจะเป็นประกัน อาร์ เอ็ม เอฟ เอส เอส เอฟ หรือ ไทย อี เอส จี นะครับ ผลตอบแทนของกองทุนเหล่านี้ฮะต่ำนะครับแล้วก็เงินนะครับจะถูกล็อกไว้ในระยะยาวนะครับ ทำให้เงินสดที่คุณเหลือครับเพื่อที่จะเอาไปล่ากำไรส่วนต่างเนี่ยลดลงนะฮะ ข้อถัดมานะครับก็คือเรื่องของการกู้ยืมในชีวิตจริงครับไม่ได้ง่ายเหมือนกับในเกมนะครับ ในเกมนะครับคุณสามารถกู้ได้ตลอดนะฮะไม่มี credit score หรือว่าการติดบูโร แต่ในชีวิตจริงอะครับคุณต้องมีเครดิตที่ดีก่อนนะฮะมีรายได้ที่ดีนะครับคุณถึงจะกู้ได้ และถ้าหากคุณกู้มาแล้วผิดพลาดนะครับจ่ายล่าช้านะฮะพลาด อันนี้ฮะเครดิตของคุณพังทันที ดังนั้นการกู้ยืมนะครับจึงไม่ใช่ของเล่นนะฮะ ถ้าคุณเตรียมตัวดีอะครับมันเป็นตัวเร่งในระยะยาวให้คุณประสบความสำเร็จแต่ถ้าคุณพลาดอะฮะอันนี้ก็จะมีปัญหาต่อเนื่องนะครับก็จะไม่สามารถกู้ได้เหมือนในเกมนะฮะ นอกจากนี้นะครับ ในเรื่องของการเพิ่มรายได้ครับเงินเดือนอย่างเดียวอะฮะ เราจะโดนทั้งภาษี โดนทั้ง lifestyle inflation ใช่ไหมฮะ คนที่ออกจากสนามแข่งหนูได้เร็วอะครับจึงไม่รอการเพิ่มขึ้นของเงินเดือนอย่างเดียว แต่เขาจะต้องสร้างรายได้เพิ่มจากทางอื่นนะฮะ เป้าหมายของรายได้ที่เพิ่มนะครับก็คือเพื่อที่จะเอาเงินที่ได้เพิ่มขึ้นเนี่ยเอาไปลงทุนต่อนะครับไม่ได้เอาไปอัปเกรดชีวิตนะฮะ นอกจากนี้นะครับสำหรับ passive income นะฮะที่เราได้มาครับ เราต้องเอาไปลงทุนซ้ำนะฮะไม่ได้เอามากินมาใช้เพิ่มนะฮะนี่คือกฎที่สำคัญมากนะครับถ้าคุณอยากที่จะมีอิสรภาพทางการเงินเร็วนะฮะ แล้วก็ต้องรู้จักเรียนรู้นะครับในการลงทุนที่สามารถที่จะให้ส่วนต่างของกำไรหรือ Capital Gain ที่สูงนะฮะ ผลตอบแทนแค่ ห้าถึงแปดเปอร์เซ็นต์ นะฮะอาจจะดีนะครับ แต่ว่ามันไม่เร็วพอฮะที่จะทำให้เราออกจากสนามแข่งหมูได้ ดังนั้นกำไรส่วนต่างฮะหรือ Capital Gain นะครับเป็นทางลัดที่ดีที่สุดนะครับ แต่คุณจะไปทางลัดนี้ได้ครับ คือคุณจะต้องรู้นะครับ ไม่ใช่มีเพียงความโลภเพียงอย่างเดียว แล้วก็อย่าลืมสร้างเครดิตทางการเงินที่ดีไว้ล่วงหน้านะครับ ในเกมเนี่ยเรากู้ได้ง่ายนะครับ เสียดอกเบี้ย สิบเปอร์เซ็นต์ ก็จบนะฮะ กู้เท่าไหร่ก็ได้ แต่ในชีวิตจริงอะครับ เราจะกู้ได้เฉพาะตอนที่เราพร้อมนะฮะ มีเครดิตดี เราถึงจะได้ดอกเบี้ยต่ำนะฮะ แล้วก็จะทำให้เราสามารถหลุดออกจากเกมได้เร็ว นะฮะ สรุปนะครับ เงินเดือนนะครับ เป็นสิ่งที่เราไว้ใช้เลี้ยงชีวิตนะฮะ แต่รายได้เสริมหรือรายได้ที่เพิ่มขึ้นนะครับ เป็นกระสุนสำหรับลงทุน แล้วก็รายได้ที่เราได้เพิ่มเติมจาก Passive Income ฮะ เป็นเงินที่ห้ามใช้นะครับ ควรที่จะนำไปลงทุนต่อ แล้วก็ตัวของกำไรส่วนต่างนะครับ หรือ Capital Gain เนี่ย เป็นทางลัดนะครับ ที่จะทำให้เรามีอิสรภาพทางการเงินได้เร็วขึ้น แล้วก็อย่าลืมสร้างเครดิตทางการเงินที่ดีนะครับ จะทำให้คุณปิดเกมได้เร็วนะฮะ ค่าใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้นทุกบาทนะครับ คือภาระที่บังคับให้คุณจะต้องสร้าง Passive Income ให้เพิ่มขึ้น หากคุณอยากจะมีอิสรภาพทางการเงินนะฮะ ก็หวังว่าเนื้อหาในวันนี้นะครับ จะทำให้ทุกท่านได้รับประโยชน์นะฮะ ยังไงผมฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ติดตามช่อง Supat Shares Finance เพื่อไม่พลาดเนื้อหาดีๆแบบนี้นะครับ วันนี้สวัสดีครับ